คิวคุกกี้แล้วไม่จำชื่อไม่ได้ เคซี เอาก็ได้ไม่ต้องเพียง
ที่นี่เรียกว่าอาณาจักรจริงๆ
เราก็ต้องเลือกเพื่อ เอาตรงนี้แหละ เอาตรงนี้ เฮ้ยเยอะเลย นี่ไง ไม่ได้
ว้าว
เราตู้กัน ตอนนี้ว่าไงได้ดิ เออเออ
จะว่าไปแล้วฉันกลัว
โอเค
ไปให้หมดอย่าเข้ามานะ สายฟ้าเอ้ยจงพาลงมา ไปให้หมด
ไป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 
อย่าเข้ามานะ สายฟ้าเอ้ยจงพาลงมาให้หมด
จะไปได้ยังไง
ฉันเก็บของอะไรไม่นะ สัญชาตญาณของฉันบอกว่าต้องมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับเวทมนต์แน่ <laughs> ออกไปด้วยใจที่เด็ดเดี่ยว
เกมนี้เป็นเกมที่โคตรจะสนุกนะครับ แล้วก็ โคตร
เป็นไงบ้าง นี่มัน โอ้สับ
เออจูจู โอ้กันสุด
เดี๋ยวได้เจอรสเผ็ดสุดแซ่บแน่ นี่บอกแล้วไงให้ระวังกระเป๋า เอ๊ะ ว้าว
มาแล้ว
นอกจากของจะมา
ทำอะไร
จะมี
เจอแล้ว เจ้าตูบ
เราก็ต้องไปไปดูไฟ รถอะไรไป
เฮ้ยเจ้าตูบเค้กที่สวมมงกุฎอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวนะ ให้ราชา
หนีเข้าไปในป่าต้นเค้กรูแล้ว
อยู่ที่อะไร
รีบตามไปเถอะ สมบัติทั้งหมดเป็นของฉัน
ต้องก็ต้องซื้อ ไปแต่กัน อี คือ
เจ้าตูเค้ก
เคยเล่นครั้งเลยของฟังได้ทันที
เอามานี่ อ๋อ หนีไปอีกแล้วหยุดอยู่ตรงนั้นนะรอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม ไปให้หมดอย่าเข้ามานะสายฟ้าเอ้ยจงพาลงมา
เฮ้ยมาถึงเริ่ม
เจ้าตูเค้กสวมมงกุฎ
จะตู่
เกือบจับได้แล้ว
เค้กสูปูกู
อสุรกายเค้กยักษ์นี่อ๋อไม่ได้นะหนีไปแล้วไปให้หมดรอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิมอย่าเข้ามานะ
เรา
อย่า
หมุนเฮลิคอปเตอร์ เย้ชนะแล้ว
<laughs> ออกไปด้วยใจที่เด็ดเดี่ยว
ไอ้คนจริง เฮ้ย ยูริว ทุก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  ทุกทุก ไม่ใช่อะไรเนี่ย เอออย่าบอกว่ามันจะได้ที่ไหน ไม่บอกเลย
ไปให้หมด อย่าเข้ามานะรอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม สายฟ้าเอ้ยจงพาลงมา ไปให้หมดอย่าเข้ามานะ รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม ไปให้หมดอย่าเข้ามานะสายฟ้าเอ้ยจงพาลงมา รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม ชิวชิวไปให้พ้นเจ้าพวกไม่มีมารยาทว้าวสวมมงกุฎเหมือนข้า เออเออเอออยากอยู่นั่นเอง
เจอเจ้าตูเค้กแล้ว
เจ้าหมาน้อยน่ารักจะไปไหนนะ
ก็เกิด
พลเมืองหน้าใหม่นั่นเองยินดีที่ได้
รู้อยู่แล้วว่าต้องชนะ
เย่เย่
เจ้าตูบเค้กหนีว่าแต่ทำไม
หวัดดีล่ะ แค่เผลอแป๊บเดียวก็อาจจะ คงรู้สินะ ดีละข้าหัวขึ้นอีกแล้ว จะรับมือไหวเหรอ
โอ้ วิ่งไปด้วยกันสิ
มันซาโตชิเลย
ฉันเท่มากเลยวันนี้
เอาคนไทยนี่กันเถอะ
เป็นไงบ้าง ว้าตอนนี้มีคุกกี้
จะได้เป็นคนแล้วปะทำไม ยกโลกมาสูบสิบรอบไหม เย้ทุกคน
ถึงเวลาทำไร่แล้ว
เย้ได้ดินจ้ะ
ตัดกลางอากาศ
อัศวินย่อมมีวิถีของตัวเอง
ตัวอะไรอ่ะ ตัวก็ว่า เอ๊ะ
นี่แหละคือคุณสมบัติแห่งอัศวินที่ฉันกำหนดไว้แล้ว
สักรอบบัว เลยสักรอบดีกว่า เฮ้ย นี่คือ ไปสู้กัน สมาชิก
ต้องสวมเกราะกันบาดเจ็บนะ
ถ้าประมาทกับความน่ารักที่อยู่ตรงหน้า ระวังจะเจ็บตัว จะพุ่งชนด้วยใจที่สัตย์จริง ตอนนี้แหละ ไปกันเลย
ต้องสู้จริงๆเหรอ
เดี๋ยวจะโชว์ความสามารถของอัศวินของคุณให้ดู
ต้องสู้จริงๆเหรอ
เดี๋ยวจะโชว์ความสามารถของอัศวินของคุณให้ดู
โอ้ยเชื่อใจฉันได้เลย
ไปให้หมด คุณสมบัติแห่งอัศวิน
คำอวยพรแห่งราชา ไปให้หมด รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม สายฟ้าเอ่ยจงพาลงมา
คุณสมบัติแห่งอัศวิน
คำอวยพรแห่งราชา รู้อยู่แล้วว่าต้องชนะ ถ้าเจ้าตู่ถ้ารีบวิ่งตามไปก็คงจะจับได้ เรื่องวิ่งเนี่ยคือความสามารถพิเศษของพวกเราอยู่แล้ว
ดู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  ตึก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  O I I O I U I U U E O E I E O คืออะไร
ไปให้หมด อวยพรแห่งรักค่ะ รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม ไปให้หมด สายฟ้าเอ้ยลงสมบัติแห่งอัศวิน
Baby, baby,
อวยพรแห่งรักค่ะไปให้หมด
ฮะ โอ้โห โอ้โห มันหาอยู่
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิมฟ้าเอ้ยลงพาลงให้หมด เห็นว่าข้าชนะแล้ว